ปลูกที่ไหนต้องดูดินถ้าดินดีทุกอย่างจะดีแต่ถ้าดินเค็มเปรี้ยวพรุจืดแก้ด้วยทรานฟอร์มซอยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มขน้นแก้ปัญหาพ่อปลูกตรงจุดด้วยการปรับสภาพดินสารสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซนต์ย่อยสลายไร้สารพิษด,ด้วยฮิวมิกเกรดพรีเมียมแร่ธรรมชาติซีโอไลท์ทานไบโอชาวิตามินบีหนึ่งและอื่นๆเร่งปรับสภาพดินปรับคา่าพ H ให้เหมาะสม ฟื้นฟูแร่ธาตุในดินกระตุ้นจุลินทรีย์ในดินเร่งรากดูดซึมแร่ธาตุดีโตไวเพิ่มภูมิพืชสร้างผลิตผลออร์แกนิกคุณภาพสูงใช้ง่ายกับพืชทุกกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนตน้นและพืชล้มลุกทรานฟอร์มซอยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มข้นที่ไหนก็ดินดีได้แค่ใช้ทรานฟอร์มซอยสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นักธุรกิจ s ัก c e เซสมอ์ทั่วประเทศ